สวัสดีครับ ก็คุณไตรเทพขอให้ผม เอ่อเวลาพูดเนี่ยขอให้เห็นหน้าสัก สองสาม นาทีนะครับ อันนี้ก็ เรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ช่วงนี้ออกคลิปมาให้ท่านได้ชื่นชม นะฮะมีมากมายหลายอย่าง ตอนนี้หลายท่านก็อยากจะรู้ประวัติของบริษัท ของผมนะครับ ว่าคุณยอดเนี่ย นะ เอ่อมีบริษัทที่ไหนบ้าง บริษัทที่เราสร้างบริษัทแรกอยู่ที่กาญจนดิษฐ์นะครับนะฮะ ทั้งหมดก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ เนื้อที่โรงงานก็อยู่ที่ประมาณขาดนิดนึงหกสิบเก้าไร่กว่าเกือบเจ็ดสิบไร่ นะครับ ผมเองก็ไปซื้อที่กลางเมืองที่สุราษฎร์ไว้ยี่สิบสี่ไร่ และสร้างบ้านกลางเมืองไว้ไร่หนึ่งแต่ไม่เคยไปนอนนะครับ หลายท่านว่าเออฟุกเทียนกรุ๊ปเนี่ย นะเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้าง ผมเอาแค่เกี่ยวข้องกับ นะฮะวิชาการก็แล้วกันนะฮะ อ่าก็มี ลูกค้าเป็นมหาชนมากมายนะครับ ลูกค้าตามโรงพยาบาลโรงงานไฟฟ้า หรือสถาบันราชการเยอะก็แล้วกันนะฮะ เรามีแลบ มาตรฐานถึงสามแลบ นะฮะเรียนให้ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ เราค่อนข้างมีความรู้ในด้านวิชาการ นะฮะโดยเฉพาะ ในด้านการเลี้ยงกุ้ง นะครับ อันนี้ต้องเรียนให้ท่านทราบนะครับ เพราะว่าเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันต้องใช้วัสดุปูนเช่น โตโลไมต์นะฮะซิลิคอน ปูนปูนขาวปูนเปลือกหอยเผา นะฮะเพราะฉะนั้นผมมีแลบมาตรฐาน นะฮะเรียนให้ทราบนะครับเอาแค่สั้นๆพอ โรงงานเราก็ จดทะเบียนเป็นฟุกเทียนสุราษฎร์การเกษตรเมื่อ ปีสามหกแต่ก่อนหน้านั้นก็ใช้หจก.สุราษฎร์นะฮะ แล้วก่อนหน้าหจก.ก็จะใช้ชื่อ บุคคลธรรมดา ตอนสร้างโรงงานนะครับ อ่าก็ทั้งหมดก็สามสิบกว่าปี นะฮะเอาภาคใต้นะฮะแล้วมีโรงงานที่วังน้อยโรงงานคลองแปดโรงงานเมืองกาญ เป็นทำงานโรงเมนผมสร้างโรงสีที่รัตภูมิด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมาครอบครองพระเนี่ย ผมก็ไม่มีเจตนาที่จะนำพระไปขายนะครับ นะฮะเดี๋ยวนี้ทราบนะครับ ถามผมว่าผมมีความรู้เรื่องพระมากแค่ไหน ศึกษามาแปดปี ที่ผมรู้เยอะ เพราะผมมีแลบมาตรฐานโลกอยู่สามแลบนะครับสามารถวิเคราะห์ได้ ทุกแร่ธาตุ นะฮะ แล้วก็ลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นมหาชน หน่วยงานราชการ นะฮะรวมทั้ง เอกชนมหาชนทั้งหลาย ทั้งโรงพยาบาล นะพูดอีกครั้งหนึ่งโรงงานไฟฟ้า นะฮะ แล้วก็จะมี พวกสถาบันการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเหล่านี้เนี่ยนะครับ ทำไม เรื่องแคนไซต์เนี่ยนะฮะ ผมจึงรู้ดีนะครับ แคนไซต์เนี่ย การใช้ ล้างแคนไซต์ทำไมผมจึงใช้น้ำส้ม เพราะว่าผมเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนผมมีเลี้ยงกุ้งไว้เยอะพอสมควร ร่วมกับบริษัทติ่งไถบ้างของไต้หวัน และร่วมกับอีกหลายบริษัท นะฮะผมเองก็เป็นนักวิชาการ ปูนขาวเนี่ยทั่วไปก่อนที่จะเป็นปูนขาวเขาเรียกปูนแคลเซียม มีธาตุเป็นคาร์บอเนตนะครับ หลังจากเป็นคาร์บอเนตเมื่อเผาก็จะเป็นออกไซด์นะครับ เมื่อเป็นออกไซด์ ถูกน้ำมาสร้างพระเนี่ยก็จะเป็นไฮดรอกไซด์ อันนี้สั้นๆนะฮะ แล้วก็ เราพูดถึง ข้อมูลปูนขาวเนี่ยแคลไซต์เนี่ยนะฮะ ตอนที่ผมเลี้ยงกุ้งเนี่ย มีโรคหนึ่งที่กุ้งไม่โตเพราะว่าแคลไซต์เนี่ย หรือว่า แคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมออกไซด์เนี่ย ไปเกาะเปลือกกุ้งทำให้กุ้งเนี่ยไม่โต นะครับ ผมก็เลยเป็นคนแรกเลยนะฮะที่ใช้ น้ำส้ม เขาเรียกกรดอะเซติกนะฮะหัวน้ำส้ม คำนวณดูใส่เข้าไปในบ่อกุ้งตอนนั้นทุกคนตกใจ โอ้กุ้งบ่อเป็นล้านๆนะฮะทำไมผมกล้าทำเพราะว่าผมมีแลบ แลบเราคำนวณยังไงล่ะครับ คือกุ้งบางเนี่ยใช้แคลเซียมน้อย นะฮะ เช่นแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นค่า M แคลเซียมออกไซด์เปรียบเทียบเป็นค่า P เขาเรียก alkalinity P alkalinity M เข้าใจนะครับอันนี้แลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงค่อนข้างจะรู้ลึกถึงเรื่อง พระสมเด็จ นะฮะหลังจากศึกษานะครับ วันนี้เนี่ย ก็จะเอามาเผยแพร่ให้ฟังว่า การที่ พระสมเด็จแท้ๆเนี่ยนะฮะ อายุถึงเนี่ย ผมมีวิธีพิสูจน์หลายอย่างก็คือส่งไปต่างประเทศ ไปวิเคราะห์ที่นิวซีแลนด์ วิเคราะห์ในประเทศไทยก็หลายแห่ง นะครับอันนี้ต้องเอามาเปิดเผยหลังจากคดีสิ้นสุด นะครับ นะฮะอันนี้ท่านคงทราบดีเราไม่เอ่ยถึงนะครับ ให้คดีสิ้นสุดก่อนว่า ใบ ที่เขากล่าวโทษมาเนี่ยนะฮะ ใครผิดใครถูกก็แล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้คดียังอยู่ที่อัยการอยู่นะครับ แต่วันนี้ที่คลิปนี้ผมจะเอามาเผยแพร่ให้ท่านดูถึง หลายๆเรื่อง ยังไม่พูดก่อนนะครับท่านต้องติดตามดูว่าท่านเนี่ย ควรเก็บพระแบบไหน นะถึงจะเป็นพระที่ อายุถึงก็แล้วกันนะครับ พระแท้ไม่แท้นี่เดี๋ยวก็จะพูดกันไปจะแท้ก็ ไม่ยากนะฮะ นะซื้อมาองค์ละยี่สิบบาทถึงสองร้อยบาทอย่าให้เกินนั้น นะฮะเพราะราคาท้องตลาดมันเท่านั้น ไม่ใช่ไปซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนมันไม่ใช่ ซื้อแล้วเนี่ย ก็ นำเข้าไปปลุกเสก ที่ไหนสร้างพระแล้วก็ พ่วงเข้าไปด้วย ใส่ถุงให้ดีๆเลี่ยมสวยๆตั้งในวงล้อมสายสิญจน์ พระนั้นก็จะแท้ข้ามคืน นะแต่วันนี้ผมจะให้ดูหลักฐาน นะในวันนี้เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ก็ อันนี้ เขาเรียกว่าเหรียญกระสาบนะครับผมเองก็เคยพูดผิดไป พูดผิดไปต้องขอโทษด้วยว่าเป็นตาของรอสีไม่ใช่นะฮะ เหรียญกระสาบของรอสีดีกว่าชัดๆนะฮะสร้างกันเมื่อ สองสี่ศูนย์เจ็ดนะฮะดูนะครับ อันนี้ก็อย่างหนึ่ง รู้สึกอาจารย์โจ๊กท่านก็มาอธิบายท่านดูคลิปอาจารย์โจ๊กท่านจะเข้าใจ อันนี้ก็ของรอสี่เช่นเดียวกันนะครับ แต่สร้างเมื่อสองสี่หนึ่งสองนะฮะ ก็อันนี้ก็เราก็ไม่ว่ากันนะฮะสำหรับผู้ที่ผลิต พระเหล่านี้เพื่อไว้จำหน่ายเป็นอาชีพของท่าน เพราะถือว่าท่านทำอาชีพสุจริต ท่านไม่ได้คดโกงใครไม่ได้หลอกลวงใคร ผมก็สนับสนุนนะครับ นะฮะท่านสร้างมาถึงแม้จะองค์ละห้าบาทสิบบาทท่านไปขายสองร้อยก็เป็น เขาเรียกว่าอาชีพของท่าน แต่บางท่านเนี่ยเอาไปแอบอ้างเนี่ยนะผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ อ่าผมให้ดูนะฮะเนี่ยเหรียญนะครับเหรียญที่ที่ที่มีอยู่ในหีบเนี่ยฮะทั้งเก่าทั้ง คือเหรียญเหล่านี้พอเข้าเครื่องขัดมันก็จะเงาแบบนี้นะฮะ นะฮะตอนนี้มันอยู่ในหีบนาน นะครับก็จะมีเหรียญ เอ่อทำจากตะกั่วก็มีนะฮะทำจากเรื่องนี้ผมยังไม่ได้เข้าเครื่องว่าทำจากอะไร นะฮะ ตอนนี้ บางคนอ้างว่าเหรียญเหล่านี้นี่ ข้างหลังมีก็คือแท้ อ่าไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมกดให้ท่านดูเลยเอาอันไหนก็ได้มากดดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมบอกแล้วไงว่า คนที่สร้างนะฮะเป็นอาชีพเขา แต่คนเอามาเผยแพร่นี่ ถือว่านะครับไม่ถูกต้องนะครับ อืม อันนี้นะฮะกดเสร็จนะฮะแกะดู อืมเห็นไหมครับ เป็นไงครับ เพียงไม่ถึงห้านาที นะฮะ แล้วเอาดูดูอีกนะครับเอาเหรียญอื่นมาดูนะครับ จะจะบอกว่าอายุถึงอ่านี่ กดมาแล้ว นะฮะ กดต่อเอาเหรียญอื่นเดี๋ยวหาว่าทำเหรียญนั้นมาเฉพาะ อืม นี่อาจจะเลอะเลอะเทอะเทอะหน่อยนะครับ นะฮะไม่ยากฮะตาเหล่านี้เอาสีทองมาบ้าง เนี่ย นะถ้าบอกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ยืนยันว่าอายุถึงไม่ได้นะครับ อันนี้องค์ชิ้นนี้มันสองสี่หนึ่งสอง แล้วที่อาจารย์จกออกคลิปมันสองสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ ท่านดูต่อนะฮะ นี่ ปลอมง่ายไหมฮะเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ตอนนี้ผมพูดถึงเทคนิค อ่าทำไมผมรู้เยอะผมพูดไปแล้วว่าผมมีแลบนะฮะ เทคนิคนะฮะ อ่านะฮะอย่างเงี้ยนะฮะเบาหวังเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าพิธีก็คือพระปลอมมาแล้วกัน อันนี้พรรคพวกส่งมาให้ ตอนนี้วันนี้เนี่ย ผมจะเอาสิ่งเหล่านี้ มาเข้ากล้องให้ท่านดู เอาตามตามมาดูนะครับ นี่ท่านดูในนี้นะครับ คือพระสีเนื้อขาวเนี่ยเนื้อขาวขุ่นเนี่ยจะปลอมยาก ปลอมยากตรงไหนครับ เพราะมันไม่สามารถฉีดสีสนิมได้นะฮะ แล้วมวลสารต่างๆเนี่ยนะฮะมวลสารต่างๆเนี่ย จะค่อนข้าง ปลอมยากเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาความลับมาเปิดเผยว่า ท่านเนี่ยถ้าท่านจะเก็บพระเนี่ยท่านที่ท่านมีวิธีเก็บอย่างไร นะพระจึงมีอายุร้อยกว่าปีขึ้นก็คือเก็บได้นะฮะ อันนี้คือด้าน นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเหรียญกระสาบนะครับ สมัยรสี่ แต่องค์นี้แท้นะครับเพราะว่ามีประวัติ นะฮะ เดี๋ยวท่านดูต่อไป นะครับ พระพระที่แท้ๆเนี่ยนี่ อ่า นี่ก็พระแท้นะครับ ที่ที่คุณเอออกคลิป นะฮะ อ่าคือที่มัน เลอะเลอะเทอะเทอะนี่เป็นน้ำอ้อยนะฮะ น้ำอ้อยนี่ด้านหลัง เห็นไหมครับ ผ้าเหล่านี้ทัน นี่ เห็นไหมครับ อ่าผ้าเหล่านี้ทัน นะครับ อืม ผ้าเหล่านี้ทัน แต่ผ้าอย่างนี้ไม่ทัน นี่เห็นไหมครับเก่าไหมฮะ ผมว่าสวยกว่าที่ท่านบอกว่าออกคลิปมาอย่างงู้นอย่างนี้นี่สวยกว่าเยอะ เพราะว่าอันนี้มันสร้างเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ กว่า สามหก สามเจ็ด สามแปด นะครับ อ่านะฮะ เอามาดูทันอ่า อันนี้ทัน ทันนะฮะ แล้วมวลสารไม่ไม่เลอะเทอะนะฮะมวลสารไม่เลอะเทอะ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดโป่งนะฮะอันนี้จะเป็นสีฟ้าก็คือเจ็ดเจ็ดท่านี่เจ็ดป่าฮะ นะฮะ นะอันนี้อิฐ นะครับ เวลาท่านเก็บควรจะเก็บพระเนื้อขาวเนื้อขาวนวล นะฮะอย่างอื่นเนี่ยนะ ไม่แนะนำให้เก็บเพราะว่ามันปลอมภายในข้ามคืนได้แต่ถ้าท่านชอบ สองสามร้อยบาทก็เอานะฮะเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะล้างพระให้ท่านดูเลยนะครับ เนื้อแล้วก็คลิปหน้าจะบรรยายถึง พระองค์ครู นะท่านจะควรจะเก็บพิมพ์ไหนพิมพ์ไหนเนี่ยผมมี มีให้เลยนะครับแล้วผมจะอธิบายถึงเรื่องมวลสาร เอาอย่างนี้คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเล่ากันต่อนะครับคลิปสอง
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณไตรเทพนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ